ครับจะไป ทางฝ่ายเจ้าสาวไปตรวจทานเครื่อง สมานะครับจะไปตรวจ เมื่อกี้ฝ่ายเจ้าบ่าวมาเชิญให้ฝ่าย ทางเจ้าบ่าวไป ตรวจ เครื่องสัมมาก็จะทำพิธีปฏิบัติของบ้านเราก็จะเป็นลักษณะโอเคนั่น ไปธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อไปกับซาเล้ง <laughs> ไปซาเล้งดีที่สุดบรรยากาศ
ยุคน้ำมันแพง
ใช่ใช่
ประหยัดไปด้วยกัน
เนาะโอเคเดี๋ยวกำลังเดินทางไปท่านผู้ชม
โมลองโม
เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าเลยอ่ะ
มา อัดเข้ามาเลย
มา
เธอนุ่มมัน
ป่ะเดี๋ยวขึ้นไปด้วยกัน
เรา
ลุงพี่ภาพชัดไหม
ช่องตรา
ป่ะเดี๋ยวขึ้นก่อนผมขึ้นที่หลัง
เอาไป
ป่ะไปด้วยกัน ป่ะไปด้วยกัน
ไปด้วยกันไหม
ไปกับไป
ผู้เก่าเลยคือ เดี๋ยวงาม งามตามคือ งามตาม
<laughs> เก่งมากเลยสวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> ไปกัน
งดงามไปตาม
ยางแมนทอย ยอมรับโชเฟอร์เนี่ยเยี่ยมเยี่ยมเลย
เบอร์เก่งมาก
อยู่ในเมืองแต่มาขับบ้าน
จ้ารถมีเยอะแยะไปกับบุกเบิกเลยนะโชเฟอร์เก่ง
เหรอ เก่งเก่ง
ไหนเหมือนกัน เหมือนใหญ่แกเหมือนกันหูยแกแข็งมากเลย
อ่า
แกพากันไปไหน ติดธุระวะ โมกี
มาถึงแล้วครับบ้านเจ้าสาวตอนนี้ก็
เอ็นตะพิวหนังโมกีกันเลย
ทำไมแรงเงียบเงียบจังเลย โอเคมาแบบซาเล้ง ถึงแล้วบ้านเจ้าสาวครับท่านผู้ชมตอนนี้กำลังเดี๋ยวผมลงก่อน
ลงแม่มันทั้งหัวนี่แหละ กัน
ครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง บ้านฝั่งเจ้าสาวแล้วเด้อ
พ่อ เฮ้ย เอาไปโย
ก็จะเป็นที่คัดกรองเหมือนกัน ตามระเบียบเขาก็ต้องมาคัดกรอง 36.0
กลัวได้ไหม
เขาเราเตรียมรอแล้วเดี๋ยวไปชมกัน นะครับ
ทางยายทางยายนะ มาให้ ยายคนสวย
ใจคนสวยเข้าเนาะ สวยทุกคนเลย
เอานะตัวแล้ว
นี่ไงมาถึงแล้วโอ้ยสวัสดีครับคุณแม่จ้าจ้า จ้าก็มาถึงบ้านเจ้าสาวแล้วท่านผู้ชม แม่เจ้าสาวก็สวย แม่เจ้าสาวก็สวยมากเลยแม่เจ้าบ่าวก็ไม่แพ้กัน จ้าเนี่ยธรรมเนียมปฏิบัติก็จะมาสวัสดีกัน
เจอกันเมื่อกี้เอง ก็นอนค่ะกินน้องโมเลยเต้หกบายใจก็ไม่เคยโจใส่
ก็จะเป็นพิธีการปฏิบัติตั้งเดิมมานะครับ ธรรมเนียม ปฏิบัติ ของ บ้านเรา
แม่ตัวซ้ำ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 เจ้าชั่วนะ
เนียมปฏิบัติก็ฝั่งเจ้าสาวไปเชิญให้ฝ่ายเจ้าบ่าวมาเช็คเครื่องสัมมาก็เลยแวะเวียนมาชมทางครัวบ้างว่า มีอะไรคืบหน้าบ้างว่าตอนนี้แม่ครัวเขากำลังทำตอนนี้ผมก็แวะเวียนมาเยี่ยมชม ครับผมตอนนี้ก็คือ ฝ่ายแม่ครัวก็จะดูแลในด้านโภชนาหารนะครับ ฝั่งเจ้าสาวก็จะเตรียมอาหารต้อนรับแขกทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะนำส้มตำ ไปให้ทางนู้นเนาะ ครับทำขนม โอ้ ส้มตำน่าทานมากแม่ครัวท่านผู้ชมมาฝั่งนี้ก็ ไม่ด้อยกว่าทางนู้นคืออาหารก็ สีสันน่ารับประทานมากทีเดียว เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศทางนู้นเนาะ เขาทำอะไรตรงนู้นอ่ะ อันนี้สวัสดีครับแม่ครัวนี้ปรุงใหญ่เลยโอ้ยท่านผู้ชม เนี่ยบรรยากาศ ลุงจะเอาไปเสิร์ฟข้าวทางนู้นแป๊บหนึ่ง
ไม่ชิมยำให้หน่อยสิ ยำอร่อยไหม
อร่อยแน่นอนแม่ครัวทำนะ วนุกปุ๊บ <laughs> หกเลยท่านผู้ชมจ๋า โอเคเดี๋ยวไปให้เขาก่อนเนาะ
นี่ไงมานี่นี่ยำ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 นี่
ไหน
นี่ยำนี่ยำยำยำ
อ๋อยำครับ อ๋อยำ
มาเยอะยำตัวกี่พังนี่
เดี๋ยวก่อนพี่ว่า
ยำ
เดี๋ยวก่อน ออม เอาส้มตำ ทำไมมานั่งตากแดดตากลมขนาดนั้นล่ะอ่ะ ครับ
เนี่ย ทุ่มสุดตัวเลยเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวทำไมขยันขนาดนั้นล่ะ โอ้ยท่านผู้ชมดูสิ
ขยันไม่ว่านะวิ่งหา
ตากแดดตากลม พอดีมาตรวจ เหรอ อันนี้ทำอะไรเดี๋ยวกลับแล้วนี่มาเช็คเจอกันเดี๋ยวมาไอเนี่ยมาเช็คไอเนี่ยจ้ะสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วท่านผู้ชมเนี่ยดูสิ
นี่ก็เจอนะคะ
จ้ะ
จ้า
จ้ะเดี๋ยว อันนี้ก็คือทางฝ่ายเจ้าสาวเนาะพอดี ทางนู้นเขาเชิญมาให้ตรวจ ไอ้เครื่องสมมาเนาะก็มาตาม ประเพณีบ้านเราเนาะพี่สาวเนาะมาเช็คมาตรวจทานดู
มาแล้วแวะกินขนมนะคะ
เฮ้ย ติดไม่
ลองชิมขนม
ตอนนี้ผมก็ แวะเวียนมาชมเบื้องหลังทางแม่ครัวทำขนมเนาะ
ขนมมายัง หากินหรือยังจ๊ะ
ยังไม่ได้กินเลย อันนี้ทางนี้ก่อน อันนี้ครูทำอะไรเอ่ยเนี่ย
ขนมฝักบัวจ้า
ขนมฝักบัวหรือขนมอะไรนะ
ดอกบัว
บอกว่ามาสิ ขนมฝักบัว มี ทางนี้ก็คลึกครื้นเหมือนกัน
แล้วแต่พื้น
ทางนู้นก็คลึกครื้นเนี่ยคลึกครื้นไม่ด้อยกว่ากันเลย
เขาเรียกดอกบัวบางพื้นที่เขาเรียกฝัก
แต่ของอีสานบ้านเราก็นมโช ใช่
แต่บางบ้านก็เรียกนมจากนาละค่ะ
ใช่เนาะเนี่ยมาทางบ้านเจ้าสาวมั่งเดี๋ยวก็กลับแล้วพอดีมา เช็ค ยายจะให้เปลี่ยนยังอยากจำได้ไหมจะฟังออกเนี่ย จากนี้กำลังทำ ขนมดอกบัวเนาะ ขนมดอกบัวนมโช จ้ะ
ตัวนา
ครับเก็บบรรยากาศให้ชมได้ทั่วๆถึงกันเด้อ
สมสโลใครโชจะว่าหนู
อันนี้ทอดแล้วครับ อันนี้ทอดแล้ว อันนี้ทอดเสร็จสรรพแล้ว อันนี้พี่แฮม ไอ้เหลืองๆนี่ผสมฟักทองแม่นบ่
จ้าผสมฟักทอง
ผสมฟักทอง
กินน้ำอะไรคะ
โอ้มีเครื่องดื่มตรงนี้ด้วยเลย
พี่เมียนกินน้ำอะไร พี่เมียนต้องน้ำโค้ก
ไม่ใช่ ไม่ใช่
น้ำเขียว
ทั้งเหล้ามีทั้งเบียร์
น้ำเขียว
แฟนคลับในตัวจริงว่าน้ำเขียว
เขียวจริงนะบางทีเน็ตเขียว
<laughs> ไม่ใช่
โอ้ยเลิกบอกก่อน
เรียบโยเรียบพลัง
เนี่ย ปัญญา น่าจะกินกับเธอสัก
โอ้ ประชด
โอ้ย
เขาบอกว่า น้ำอะไรมาได้บอกว่าเป็นน้ำเขียวก็รู้ว่าน้ำเขียว
ไม่เป็นประธานนี่นมโร
ไหน
เจ็บเนี่ย
ใช่ไหมมันจะเป็นอะไร
มันติดกระทะ
สาเหตุเพราะมันติดมันจะมาจากอะไรอ่ะ
ก็มันแล้วแต่กระทะน่ะมันติดก้นกระทะขนม
เหรอกระทะมันไม่นั่นหรือเปล่า
ขัดจน
เหรอ
ไม่เจ็บไว้
อ๋อ
มันหมุนไม่ได้เนี่ย
เหรอ อ๋อ นาก็อยู่ทางนู้นน่ะเพราะว่า
โยจรอนเลย อ๋อพ่อจรอนเลย ปัญญานะเวทเธอไปจั่วนะเด้บอกจั่วอยู่ไม่โยตีนะเบียตีนะ ทำเราลงទៅដល់ខាងណាបានមក
เอา
โอ้โห ลึกเตียนุ่มเธอแตรมอนี่ลุบหลังยิงชกเธอ มันติดอ่ะแล้วมัน มันติดกระทะ
ติดเหรอนานไหมมันจะติดเพราะอะไรไม่เข้าใจเนาะแป้งหรือเปล่า
ไม่มันเป็นกับกระทะ
บอก
จ้ะ อันนี้เขาเปลี่ยนมาตั้งกี่กระทะแล้วถึงได้
อ๋อ เหรอ เขารอมันอ่ะไอ้ฝั่งเจ้าสาวเจ้าบ่าวรอมั้งเนี่ย รอดูสิ
ไม่ได้แล้ว
นี่นะ มันเป็นดอกนางเลย
อันนี้เสร็จแล้ว บาง แม่น่ะแม่น่ะโอเคคือขนุน บ้านนี้ก็เจอขนุนอีกแล้วนี่ เกือบลืมทีมงานเนาะ ลืมทีมงานมาด้วยกัน <laughs> เทเจรอยไหม ครับ
โทรครับนั่น
อันนี้เป็นอาหารฝั่งเจ้าสาวเด้อท่านผู้ชมดูสิกินอาหารมีส้มตำ มีปลาเหมือนกัน
ไปก็กิน
ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเนาะก็ทานข้าวทั้งฝั่งนู้นฝั่งนี้มาก็กินไปก็กิน <laughs> กิน
พิธีมาตรวจ
ครับก็เสร็จสับแล้วเนาะพี่เนาะเสร็จสับนี่ทางเจ้าสาวก็เชิญทานข้าว ครับโอเคทานข้าวกันก่อนนะคะ
ง่ายนะ
แดง
ได้ เอาน้ำ
ครับ ส้มตำก็อร่อยดี ขอบคุณมากเลยนี่ เจ๊ดูสิ ช่วยนี่ไม่ญาติอยู่เจ้าสาวก็ให้ดาริงกินอ่ะกินได้ไหมโอ้เดี๋ยวตายายเว้ยขอบคุณเจ้าเพิกหมดทางเจ้าสาวก็มีความสำคัญเนาะเจ๊จุ่มนำใครเนาะ เพราะยังหมัด โอ้ อร่อย แดง
เรา ซีบอลห้อง
นั่น <laughs> เชื่อฟังดีเนาะ <laughs> พอๆกัน ใช่ใช่ ถึงหากันเจอเนาะ ทานข้าวทานปลากันตามที่ฝ่ายเจ้าสาวแต่งให้รับประทานก็จะทานข้าวกันเนาะมีอาหารก็ อร่อย เมนูก็อร่อยทุกอย่างเลยพี่พร อร่อยกันนะครับ ยังวกที่เก่าท่านผู้ชมโทษที ยังวกมาที่ตำส้มตำอีกแล้วก็เลย
ส้มตำแม่ค้าใส่ชูรสเยอะ ลายแซ่บลาย
ขูดมะพร้าวไว้ ปลาร้าตราอะไรนะ
ตรา โอ้ยหนอ
นี่ก็วัตถุดิบมีพวกผัก หลากหลายโอ้กะหล่ำถั่วผักทองแตงกวา ผักกาดขาวกะหล่ำต้นหอมดอกหอมเยอะแยะไปหมดท่านผู้ชมเอ้ยเลี้ยงแขกมีทั้งบวบ งู จ้า
เอาเมียนกี่ไล่สดตรกเจ้านุที่เต้าโรหุยนา คอยตะบงมีไล่สดตามบกตามเปรย์เต้าตะปลาโอ้ย ไว้ปี มึงจองกันเต้าไอ้เนาะ เออมึงจองแกไปอยู่ทั้งวันก่อนจะรู้ว่าเป็นเหรอ ได้ ยังไงบอลน้อยแต่บันดิงค่ะเกิด
พรุ่งนี้แต่งชุดไหมมานะ
ได้จ้า
สวยๆด้วยพรุ่งนี้น่ะ ค่ะสวัสดีครับ
เช้า
จ้า
ชุดพร้อมรบช่วงบ่าย
ได้เลยได้เลยโอเคครับแล้วเช้านี้ก็ฝั่งเจ้าบ่าวก็มาลา ตามธรรมเนียมก็มาลากลับ มาลาฝั่งแม่เจ้าบ่าว ก็ลากลับตามธรรมเนียมนะครับ ลากลับไปฝั่งนู้นสวัสดีคุณยายสวัสดีครับ ก็ทางฝ่ายเจ้าบ่าวก็มาลาทางฝ่ายเจ้าสาวกลับบ้านเราเนาะ พรุ่งนี้ครับ โอเค อันนี้ก็ลาเสร็จสรรพกันเรียบร้อยแล้ว เจ้าสาวไปก่อนเด้อเดี๋ยวพรุ่งนี้ใหม่โลกสวัสดีครับลูกขึ้นแต่เด้อเจอกันพรุ่งนี้เต็มที่เด้อได้เวลากลับ ลองสิเนี่ย
โอ้ยกลับลอง
<laughs> ตำแหน่งเดิม
ไอ้เราตะวุนทับมันนุ่มเคยโอ้บ้านยมดอก
<laughs> จ้าจ้าอ๋อ ค่ะ
นู่นบ้านยางยอนยมนี่หน่อย
<laughs> กลับไป
เฮ้ย
โอ้ดูขนมกระดล นั่นเอง ต้องคลุกแป้งด้วยมันจะได้ไม่ติดกระทะ
มันแวบมันไม่กลม
อ๋อ
น้องโชคดีมาแล้วพี่จะถูกเอาให้
ทำขนมเยอะเลย โอ้โหไม่มีที่นั่งเพราะว่าคนช่วยกันทำ ขนม
เสร็จได้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว
ตอนแรกเป็นยังไงมันไม่บานตอนแรกอ่ะ
หมดไปแล้วสองกะละมัง
ทำเป็นรูปดอกบัว มันไม่หนาวไง
อ้าว ตอนนี้ก็ใกล้จะสุดท่านผู้ชมได้ที่แล้วล่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็คงจะตักยกลงเนาะตักขึ้นมาเพื่อให้เสด็จน้ำมันอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ใกล้หรือยังเนี่ยได้ยังครับเนี่ย โอเค ปลานึ่งกันแล้วท่านผู้ชม นี่ก็ล้างใหญ่เลยล้างถ้วยล้างจานล้างภาชนะ ที่เพื่อนทำความสะอาดไว้อันนี้เพื่อนกันคนนี้ชื่อกันเป็นเพื่อนกันนะผู้ชมเป็นเพื่อนกันมาเลยสวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวถ่ายนี่แป๊บนึงก่อนแป๊บนึงเลี้ยงมาหนึ่งสอง หนึ่งสองเยี่ยมมากเลยโอเค ร้อนมากเลยพรุ่งนี้น่ะ
ไม่ไหวแล้วแบบนี้
ใช่ใช่
ไม่ไหวแล้ว
อากาศแรงร้อนมากเลยเนาะ
จ้า
ยังไม่ทำยังไม่เสร็จ พี่น้องทำกันยกใหญ่เลย ชิมสิชิมดูชิมดู
อร่อย
อืม
อร่อยมากเลย
ใช่
ไอ้มือมืดเนี่ยเหมือนกัน
เดี๋ยวชิมให้ชิมดู <laughs>
หมูอร่อยมาก
อร่อยมากเนาะใช่
หมูทอดกรอบค่ะ
ใช่สดๆด้วยเนาะ
ลดว่าจะลดความอ้วนแต่ทำไมมันลดไม่ได้อ่ะ
<laughs> ไม่ ไม่ต้องลด <laughs> กินได้หมดก่อน
มันเจอแต่ของอร่อยอร่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลดแล้วกัน
<laughs> ใช่ถูกต้อง <laughs> ถูกต้องเนาะ สีสันน่าทานมาก อืม <laughs>